เอาละครับกลับเข้ามาในช่วงนี้นะครับเราไปดูญาติหรือว่าคนในครอบครัวเดียวกันใช้มีดไล่ฟันกันนะครับเหตุเพราะว่าการปลูกต้นกล้วยเห็นข่าวนี้ก็น่าตกอกตกใจนะครับว่าลำพังแค่เพียงการปลูกกล้วยเนี่ยคนเราถึงจะฆ่าจะแกงกันและแถมเป็นญาติพี่น้องกันอีกต่างหากนะครับเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่จังหวัดพัทลุงในซอยป้ากลิ่นบ้านควนถบตำบลพญาขันอำเภอเมืองนะครับเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันเดินทางไปตรวจสอบพบคนเจ็บก็คือนายสมพรรัตนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อายุ 43 ปีนะครับได้รับบาดเจ็บถูกมีดพระเนี่ยฟันเข้าที่มือด้านซ้ายนิ้วโป้งนี่เกือบขาดมีแผลฉีกขาดที่ศีรษะอีกต่างหากแล้วก็พบคราบเลือดเนี่ยเต็มไปหมดรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพัทลุงในที่เกิดเหตุพบอาวุธมีดพระเปื้อนเลือดตกอยู่หนึ่งเล่ม จากการสอบสวนเนี่ยทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายคำรณหรือว่าเบิ้มอายุ 46 ปีมีศักดิ์เป็นญาติผู้พี่ของผู้บาดเจ็บมาแหละครับบ้านก็อยู่ติดติดกันห่างกันแค่200 เมตร
ค่ะ
แต่มีแนวเขตที่ดินติดกันอันนี้นะครับเป็นปัญหา
อืม
เพราะแนวเขตที่ดินติดกันแล้วก็ปลูกกล้วยติดแนวเขตที่ดิน
ค่ะ
โดยก่อนเกิดเหตุสมพรเนี่ยก็หิ้วถังน้ำไปรดน้ำต้นกล้วยแค่2ต้นนะครับ
ต้นกล้วยเจ้าปัญหาแค่2ต้นเหรอคะ
ต้นกล้วยเจ้าปัญ้หา 2ต้นที่ปลูกเอาไว้
โอ ย ค่ะ
บริเวณที่ดินที่ติดกับแนวเขตระหว่างบ้านของ ลูกพี่ลูกน้องเบิ้ม
อืม
แต่เบิ้มเนี่ยไปเอาขอนไม้มาวางขวางเอาไว้
ค่ะ
แล้วก็กินแนวเขตที่ดินของสมพร
ค่ะ
นะขอนไม้กับต้นกล้วยฮะคุณผู้ชมครับสมพรก็เลยร้องขอให้เบิ้ม เอาขอนไม้ออกได้ไหม
ค่ะ
เพราะว่าพี่สมพรเนี่ยจะรดน้ำต้นกล้วย2ต้น
ค่ะ
แต่ขอนไม้ของเบิ้มเนี่ย
อา
มันขวางน้ำเอาไว้
เออ
จากนั้นก็มีปากเสียงกันแล้วนายเบิ้มก็หายไปจากบ้านครับ
จังหวะที่เบิ้มหายไปไม่นานเบิ้มก็กลับมาคุณผู้ชมค่ะเบิ้มกลับมาพร้อมอาคมหรือว่าบอมอันเนี้ยก็เรียกว่ารู้จักกันเป็นญาติกันบ้านไกลกันนั่นแหละค่ะเมื่อมาถึงเกิดเหตุเห็นสมพรก็กำลังรดน้ำต้นกล้วยอยู่นะคะเบิ้มเองเดินเข้าใช้มีดพร้าไปฟันสมพรทันทีแต่สมพรจังหวะนั้นใช้มือรับค่ะจนได้รับบาดเจ็บนอกจากนั้นนะคะทางบอมหรือว่าอาคมก็เข้าไปช่วยเบิ้มรุมทำร้ายสมพรจนเกิดการชุลมุนขึ้นบอมเองก็ถูกมีดพระบาดบริเวณนิ้วมือด้วยอันนี้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจังหวะนั้นคุณผู้ชมคะแม่ของสมพรชื่อว่าแม่ปองแม่ปองก็วิ่งออกมาแม่ปองบอกว่าตอนนั้นอยู่หลังบ้านได้ยินเสียงคนทะเลาะกันรีบวิ่งออกมาเห็นอาคมหรือว่าบอมเนี่ยกำลังใช้มือรัดคอสมพรลูกชายอยู่เพื่อให้เบิ้มทำร้ายแม่เห็นแบบนั้นโอ้โหคนเป็นแม่ค่ะสภาพลูกเนี่ยเลือดอาบทั้งตัววิ่งไม่คิดชีวิตนะคะไปช่วยลูกชายค่ะจนผ้าถุงเนี่ยหลุดลุ่ยเพราะกลัวว่าลูกชายจะตาย จนจังหวะนั้นมีชาวบ้านเพื่อนบ้านเขาเห็นเหตุการณ์ก็วิ่งกรูเข้ามาแยกทั้ง3คนออกจากกัน โดยแม่ปองก็บอกอีกว่าปกติครอบครัวไม่ค่อยมีปากเสียงทะเลาะกันเลยนะสมพรก็ทำมาหากินแบบปกติเลยค่ะเพราะว่าต้องดูแลรับผิดชอบทั้งแม่ที่เป็นผู้สูงอายุพ่อเป็นผู้ป่วยติดเตียงแถมสมพรเนี่ยยังมีลูกด้วยวัย10 ขวบและ13 ขวบอีก2คนนะคะ
วิ่งไปช่วยซึ่งตอนนั้น
ก็กวัดกันอยู่แล้วก็กวัดโลกเราเลือดเหลือมันเหลือตัก
ปัดกัน ใส่เถอรัดคออยู่อะ
ก็ตัวปีกันนี่
ตัวปีคนเป็นปีรัดคอบอม
มา บอกในหลักตัวก้อนเนี่ย
ซึ่งนี่อะช่วงที่ฟันนั้นไปเห็นไหมตอนเด็กซื้อปลา
ใบมีแต่มันยังจะตื้อเลยตอนกวนนั้นป้าอะไรเอ็นไม่ป้าไปไม่ตันตาตอนนั้นกาเต้น
แต่ตอนนั้นเหลือเต็มเลยมาตรงนั้น
มันเล่นเหลือตักตัวเลยอะ ป้าไม่ได้ตันไปเหตุการณ์ก็เตี้ยงได้แต่ก็เตี้ยงกับป้าได้เห็นไหมเลยเรียกก็กวัดฟันกันอยู่เลย
แต่ เนี่ยนะพอเห็นตั้งแต่ปัดกันแล้วไม่ได้เที่ยงกันก่อนหน้าก็ไม่ได้เที่ยง
กวัดเลือด
คือคนมันจะฆ่าจะแกงกันนะครับไก่แค่เรื่องต้นกล้วย2ต้น
ค่ะ อืม
กับขอนไม้จากต้นมะพร้าวอีก1ท่อนเนี่ยขอนไม้เนี่ยคุณผู้ชมครับนี่เกือบตายนะครับนี่ถ้าตายเนี่ยก็มีโอกาสติดคุกติดตารางสูงและเห็นบอกว่าเป็นญาติพี่น้องกันซะด้วยซ้ำไป
ค่ะ ค่ะ
จริงๆเนี่ยเกือบจะมีอีกคนหนึ่งโดนลูกหลง
อ้าว
ชื่อว่าลุงวิชาญอายุ51ปีเป็นเพื่อนบ้าน บอกว่าตอนนั้นเนี่ยวิชาญกำลังนั่งถอนขนนกอยู่ที่บริเวณหน้าบ้าน เห็นว่าสมพรเนี่ยกำลังรดน้ำต้นกล้วยอยู่
ค่ะ
แต่จู่ๆเบิ้มกับบอมสองพี่น้องก็พุ่งเข้ามาใช้มีดฟันสมพร ตัวของวิชาญเนี่ยไม่กล้าเข้าไปห้ามหรอกเพราะกลัวจะโดนลูกหลง ส่วนสาเหตุน่ะเหรอมันเกิดมาจากนายเบิ้มเนี่ย ได้ไปเอาขอนไม้ที่เป็นต้นมะพร้าวขนาดใหญ่
ค่ะ
มาวางขวางที่ของสมพร
อา
ที่กำลังจะรดน้ำต้นกล้วย
ค่ะ
บริเวณที่สมพรเนี่ยเขาจะรดน้ำนายสมพรก็เลยไปสั่งกับแม่ของเบิ้มกับบอมหลายครั้ง
อืม
ก็คือบอกผ่านแม่ไปแล้ว
ค่ะ
ว่าเอาขอนไม้ต้นมะพร้าวเนี่ยออกไปจากต้นกล้วยได้ไหม แต่แม่บอมแล้วก็เบิ้มก็ไม่ยอมเคลื่อนย้ายขอนไม้ หลังจากที่สมพรปลูกต้นกล้วยก็ยิ่งสร้างความไม่พอใจให้กับเบิ้มกับบอม
อา
จนสุดท้ายก็เอามีดมาไล่ฟันนี่แหละครับ
ใครปลูกกล้วย
ฟังนี่แหละตัวก็
ใครนะ
ถึงก็ปลูก มีปัญหาไอ้ก็จะออกแล้วถึงไม่ออกง่ายปลูกไว้วิ่งมาเลยก็วิ่งมาคว้างมาแล้วงานก็แรงกันละก็แบบตั้งแม่ไปแล้วบอกกันก็มันแบบบอกไม่บอกก็
ตั้งแต่นั้นผีทำอะไรอยู่
มันบางต้นนกผมไม่ใหญ่เลยก็นกตัวสีวันนึง
ตึงเขารบกันก่อนเล่นกันก่อน่ไหม
ไม นี่เพิ่งแรงหรอกเนี่ยเด็ดปลูกไว้นี่ แต่มันปลูกเอาหน่อยกว้างไงนู่นว่ารอยไปนั่นนะมันว่าบุกตั้งแม่ไว้แล้วแต่วันนี้
มาแล้วเคยเล่งว่ากูสั่งแม่ไว้แล้ว
ตานี่แล้วจะเอาไม้ออกตาดินคนนี้เลย
ตึงผีไม่ได้ห้ามไม่ได้หรือว่าห้ามไม่ทัน
ประมาณนี้ ไม่อยู่ไม่ควันเราหลาเลย
ตึงปลาคนนั้นเนอะ
นั้นไม่เราไม่ได้อยู่จุดนั้น
ถึง เรื่องต้นกล้วยนิดเดียวนี่นะ
เล่นอีกวันปลาพุ่มปลา
ดูตามเนื้อผ้า
ค่ะ
คดีนี้ไม่น่าจะยาก
ค่ะ
คนที่จะถูกดำเนินคดีก็น่าจะเป็นเบิ้ม
ค่ะ
กับบอม
ค่ะ
ที่มาทำร้ายตัวของคุณสมพร
ค่ะ
จนได้รับบาดเจ็บในครั้งนี้ครับ